สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Rocketbird Hardboiled Chicken นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับ คราวนี้ที่ผมจะมาเอามาแนะนำกับทุกท่านนะครับ เป็นเกมลักษณะเหมือนกับเกมอินดี้ทั่วไปครับ ที่ไม่มีอะไรพิเศษมากมายครับ ในเนื้อเรื่องของเกมนี้นะครับ จะเป็นตัวละครประเภทนกนะครับ ซึ่งในกรณีนี้ตัวเอกของเราจะเป็นไก่นะครับ หรือ Rocketbird พวกนี้แหละครับ ซึ่งเกมนี้นะครับผมได้มาใน Steam ที่ในราคาที่ค่อนข้างจะถูกมากเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเกมนี้เป็นเกมที่ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เน้นที่การผ่านด่านไปเรื่อยแล้วก็ไล่ยิง อาจจะมีปริศนาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าโดยหลักๆแล้วเกมนี้เน้นที่การแอคชั่นเป็นหลักนะครับอ้อแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงไม่มีเสียงเพลงเลยนะครับ ก็คงเป็นเพราะว่าเกมนี้นะครับผมลองดูๆมาแล้วปรากฏว่าเกมนี้มีเพลงมีเพลงที่ว่าติดลิขสิทธิ์ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าแปลกใจนะครับ ถ้าหากว่าเล่นๆไปแล้วอยู่ๆรู้สึกว่าเกมนี้ไม่ค่อยจะมีเสียงเพลงเท่าไหร่หรืออะไรก็ตามนะครับ คงเป็นเพราะว่าผมปิดเพลงเอาไว้นะครับ เพื่อเลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับ แต่ว่านะครับ ถ้าหากว่ามีช่วงไหนที่สามารถเปิดเพลงได้ผมก็อาจจะเปิดเพลงได้บางโอกาสนะครับ แต่ถ้าเปิดไม่ได้ผมก็จะปิดไว้อย่างนั้นแหละครับ โอเคครับ แล้วก็ที่สำคัญสำหรับเกมนี้นะครับ คือเกมนี้ มีระบบสามารถเล่นได้สองคนนะครับ ตั้งแต่เล่นแบบ local หรือจะเล่นแบบ network นะครับ สามารถเอามาเล่นได้นะครับ หรือที่ผมไม่แน่ใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือเกมนี้สามารถเล่นได้สองคนในเครื่องเดียวกันหรือเปล่านะครับ ก็คือคนนึงเล่นกับคีย์บอร์ด ส่วนอีกคนนึงเล่นกับจอยสติ๊กที่สามารถต่อได้นะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันแล้วกันนะครับ ผมอาจจะทดลองดูเผื่อว่าเล่นได้นะครับ บางทีผมอาจจะมี co-op กับคนอื่นด้วยนะครับ บางครั้ง แต่ต้องแต่ก็ต้องดูไปเป็นกรณีนะครับ โอเคอ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โอเค ไฟล์ที่หนึ่ง ระดับความยากระดับ normal โอเค อะไร นะครับ ผมว่าเดี๋ยว เปิดเสียงเพลงนิดหน่อยดีกว่า เอาโดนลิขสิทธิ์ก็ช่างมันแล้วกันตอนนี้ เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวเพลงดังไปนิดนึง เอาแค่นี้พอ อ่ะเดี๋ยว เออเดี๋ยวก่อนนะเออ เอาละเสียงเพลงผมปิดไปก่อนเลยแล้วกันนะครับเมื่อกี้นี้ แล้วก็เพิ่มมาสว่างนิดนึง สามารถปรับภาษาได้มีอะไรพวกนี้ได้ อ๋อแล้วก็รองรับระบบแว่นสามมิติด้วยนะครับแต่ว่าผมไม่มีแว่นสามมิติแล้วนะครับ เพราะงั้นไม่ทำดีกว่า โอเค อ่ะต่อเลย เล่นยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวดูสิ อ๋อ คลิกซ้ายคลิกขวาได้ โอเค Space bar เอาละ อ้าวนี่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  โอ้โห แม่ง อย่างกับจอห์นวิกเวอร์ชั่นไก่ เออว่ะ จริงด้วย อ๋อ กดหมอบลงก็เพื่อตั้งท่าตั้งท่านั่งนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเดินขณะกดหมอบก็จะ สามารถกลิ้งตัวได้ แต่ถ้ายืนขึ้นก็วิ่งเหมือนเดิมอะ spacebar เพื่อปีนได้ เอาละ เอาไป <laughs> อ๋อนี่คลานคลานคลาน คลานคลานคลาน คลานแล้วเจออะไรอ๋อคลานแล้วเจอนี่ มีการ์ดอยู่ข้างบน มียามตรงนั้น ยามนี่น่าจะเป็นนกนะแต่ผมว่าน่าจะเพนกวินแหละดูแล้ว เราเป็นไก่ อะไรเนี่ย เออ นี่กดใช้กด E อ๋อ ไม่ยาก โอเค อ่ะ กด E ขึ้น อ่ะ คลานไปหน่อย นี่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 เอานี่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 ตายยัง อ่ะ กด E เพื่อเก็บ โอเคไป มาเลยพี่น้องจัดไป ไปทางไหนดี อ่ะ ทางนั้น ใช้การ์ดตรงนี้ เอ่อ อะไรวะปุ่มนี้ อ่ะ กดหน่อยสิ อ่ะ เฮ้ย อะไรวะ อ้าว หรือว่า ชิบหายแล้วยิงนิวเคลียร์นี่วะ แล้วกูไปกดทำไมวะ โอ้โห ไก่ยิงนิวเคลียร์ เอาสิวะ ดูดิ โอ้ยโอ้ยยิงกูแล้วอืม นี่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  อืม อ๋อ ข้างบนมีแถบกระสุนอยู่ เป็นเหมือนกับพลังชีวิตนะครับ อ๋อ เราโดนยิง เดี๋ยว เอ่อ กดกระโดดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เว้ย ขึ้นไปข้างบน อ๋อ โอเค อะไรวะเนี่ย ชิป โอเค ทำอะไรวะเนี่ย นี่อะไรวะ เอ่อ ชิป อ๋อ ดันได้ โอเค อ๋อ โอเค โอเค เอาลงไปก่อนดิ อ้าว left shift เดี๋ยว left shift เอาไป ดัน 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 อ๋อ แบบนี้นี่เอง แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย เออ กระโดด โอเค กดได้ กด E กด E อ่า ไปทางไปต่อละ โอเค เอา คลานลงไปดิ อ๋อ มี achievement ให้เก็บด้วย โอเค ไม่มีทางไปต่อ งั้นไปทางนี้ เดี๋ยวไปหนึ่ง เอ่อ เสียงเพลง อ๋อ ดูเหมือนว่าเสียงภาคของมันจะอยู่ในนี้หมดเลย
Why? Why me? What did I do? What am I gonna do?
เกมที่มันแปลกๆนะ
What am I gonna do?
Pull yourself together, Putzki. We've got the whole penguin army. And we clowned him to fight him. And he's just one little chicken. I will kill him. And then I will eat him.
โอเค เอาละ ดูมา
Hey,
ฮะ
I see fake versions of myself. I must be seeing double.
ยิงแม่งเลยเหรอโอ้เอ้ย เดี๋ยว น้ำมันไก่นี่ เหมือนว่าตัวเอกของเราถูกโคลนขึ้นมานะครับ กด E เพื่อหลบ อืมอืมอืมหลบข้างกำแพง ตายยัง โอเค ทีนี้ปิดเสียงไปอีก อาจน่ารำคาญนิดๆนะครับ เพราะว่า เกมนี้นี่คือลิขสิทธิ์เพลงมันค่อนข้างเยอะครับ โอเค ต่อไป โอ้ย เกือบ เกือบโดนยิงละ โอเค ตายละ สังเกตได้นะครับว่าเวลามันตายนี่คือมันจะ drop กระสุนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นยิงจนกว่ากระสุนจะ drop นะครับ อะไรวะ อ๋อ กระสุน เฮ้ย หลบไปไหน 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 โอเค ตายละ ใหม่ไหม นี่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 เอ้ยเอ้ยโอ้โห ยังเอ้ย ยังไม่ตาย โอเค ตายละ กระสุนตกปุ๊บ คือตายปั๊บเลย โอ้ย ยิงแทบไม่ทัน มันพะยะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรไหม อะไรวะ smoke shoot share join the auxiliary you continue you โฆษณาชวนเชื่อสำหรับชวนเข้ากองทัพ เออ ก็เหมือนกับโฆษณาในช่วงสงครามเวียดนามอะนะ โอ้ย เกือบไม่ทัน โอเค ตายละ อะไรวะ โอ้ ปืนใหม่ อู้สี่ อ่ะโอเคเดี๋ยว อ๋อเปลี่ยนปืนอย่างนี้ สามารถเปลี่ยนปืนได้ด้วยการกด scroll mouse โอเค เอาล่ะเดี๋ยวลงไปข้างล่างจะสาดให้ยับเลย อืมเฮ้ยอืม นี่เออต้องกระบอกนี้ โอเคตายละ แต่กินกระสุนไม่ใช่น้อยเลยนะปืนกระบอกนี้ อูซี่เนี่ย เฮ้ย นี่เอาเอาเอามึงลงมาหาที่ตายเออโอเคเรียบร้อยตายละ ข้างบนนะ เดี๋ยว รอมันหันหลังไปก่อนแล้วค่อยกราดให้หมดแม็ก หันสิวะ ไม่หันใช่ไหม อืมอืมอืมโอเคอ่ะมึงขึ้นมามึงขึ้นมา อ่ะไม่ขึ้นงั้นกูไปละ อือ โอเคตายละ อือ โอเคอ่ะโหลดกระสุน หยิบการ์ด ไป โอ้ยเดี๋ยวหลบมันหลบ อ่ะกูหลบมั่งสิวะ อืม โอเค อืมตามมาเหรอไม่ให้ตามไปละ มีการ์ดเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยอืมอืมอืมเอายิงหน้ายิงหลังยิงหน้ายิงหลังกระสุนใกล้หมดละ คลานไปเรื่อยๆแหละเออกลิ้งตัวไปเอ้ามาอีกแล้ว อืม กดกระสุนเพิ่ม โอ้มาอีกแล้ว ชอบโผล่มาด้านหลังตลอด อ่ะไป โอ้ย นี่ เดี๋ยวข้างล่าง มีระเบิดไหมไหมเนี่ย ไม่มีเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อือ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  เดี๋ยว โอ้ยอืม นี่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  โอ้กลาดเพลินไปนิดนึงจริงมันตายแต่นัดแรกแล้วมั้ง เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอ๊ะแล้วขึ้นไปเอายังไงวะเนี่ย เออช่างมัน ไม่รู้จะขึ้นเอายังไงแล้วเหมือนกันละ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูสิเผื่อเอาได้ เอาไม่ได้เว้ยช่างมัน เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนแล้วยิงเออ กระสุนใกล้หมดละ เฮ้ยอืมอืม โอเคกระสุนใกล้หมดละเราไปดีกว่า นี่เปลี่ยนปืนดีไหม โอเคเปลี่ยนมาใช้เป็นปืนพกก่อนแล้วกันเอาไป โอ้ เจอเจ็ตแพ็คของเราละ เดี๋ยวไปหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว รำคาญเสียงไหมเนี่ย
That's mine. What the? Well, it's time for some jet action.
เดี๋ยวนะอะไรวะ กด space bar เพื่อร่อน เดี๋ยวไปนึงนะขอปิดเสียงเพลงก่อน โอ้ย ปิดไปปิดมานี่มันน่ารำคาญนะ โอเคเออเล่นไม่ยาก ทีนี้ใช้แค่เมาส์บังคับก็พอ อะไรวะอ๋อมันส่งไก่มาเพิ่ม สอยแม่งเลยแล้วกันนะ อาจารย์เอามือนี้ไปไหนมือนี้มือนี้ไปไหนมือนี้ไปไหน อืม หนีไปไหนมือนี้ไปไหนเออล่วง มาอีกเหรอ อ๋อมีของมาให้เก็บเก็บเลย โอเคมีของมาให้เก็บ โอเค อ้าวแม่งมีเพิ่มมาเพิ่มอีก คือมีขับไล่แล้วกูงานนี่อ้าวลุยเลยเออนี่ รู้จักไหมไก่จรวดอะ รู้จักไหม Rocketbird เอ้ยโอ้โหมันมาแล้วมันไล่ตามมาเลย แม่งไล่ตามเดี๋ยวเลยไอ้นี่อะไรของมึงเหรอโอเค มึงจะหนีไปไหนอ๋อน่ะเห็นควันละเห็นควันเมื่อไหร่ยิงนั้นเลย อ้าวนี่ โอ้ยอ เออเออเออเฮ้ยอะไรไปไหนไปไหนไปไหน มึงจะไปไหน ไปไหน เดี๋ยวดิ มีอะไรเก็บไหม ต้องการยาเลยเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยไปแล้ววะ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้แปลกๆคอปเตอร์อ๋อ เอฟเอฟอ้าวเฮ้ย จรวดนวิถีแม่งหัวนวิถีเฮ้ยหนีจรวดหนีจรวดหนีจรวดเร็วหนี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 อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอืม เอ้ยเอ้ยมึงอย่าตามมาอย่าตามมาอย่าตามมา โอเค รอดเว้ย จรวดเหรอจรวดเหรอ โอ้ย เก็บยาก่อนโอเคเก็บยาละ เฮ้ยมันยิงมาแล้วมันยิงมาแล้ว จรวดยิงทิ้งได้แต่ไม่เอาถอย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  เฮ้ย จรวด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 มาจรวดมา โอ้เกือบ แน่จริงมาไม่แน่จริงมามา เอ้ยเยอะเยอะเยอะ เครื่องบินขับไล่ เอ้ยโอ้แม่งหนักเลยแม่งยิงถี่เลยโอ้ยถี่เลย โอ้ อืม อืมหยุดมั่งก็ดีนะ เอออะไรวะ อืมอ๋อนี่เจอเจอยาแล้วนี่ มันจะหนีไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวอีกตัวนึงอยู่ไหนวะ เออช่างมันกระสุนยังไม่ได้หมดพอเลย อ๋ออ๋ออยู่นี่มันอยู่นี่ จะหนีไปไหน โอเค อ๋อมีอีกตัวหนึ่งข้างบนอ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ สุดทางละ เราเข้ามาอยู่ในเรือเหาะ ไม่รู้มีอะไรเหมือนกันนะคราวนี้ อ่า โอเค งั้นก็พอสมควรละอ่ะเดี๋ยว ไว้มาต่อกันใน part หน้านะครับ สำหรับ part นี้ก็คงต้องขอหยุดความสนุกของ Rocketbird Hardboiled Chicken นะครับ part ที่หนึ่งเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าชอบมากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ให้คนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับ part นี้นะครับ ผมนาย Red Wolf ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ